ใช่ไหมครับคุณน้องขนาดเรื่องง่ายๆแค่นี้
คือ ใช่เขายังไม่หาข้อมูลเลยอ่ะจริงๆบางทีเขาอาจจะคิดพล็อตเรื่องขึ้นมาแล้วปั้นคนหนึ่งมาก็ได้อ่ะจริงๆแล้วมาหลอกแล้วมาบอกโอ้มานำเสนอรายการให้คนบอกเออเฮ้ยมันน่าสงสารจริงๆว่ะอะไรอย่างเงี้ย
ปั้นเลย มันอาจจะเป็นไปได
ใช่เป็นอาจจะเป็นไปได้นะคะจริงๆแล้วก็ฉุกคิดไง
้ คือคุณในใจคุณ นี่เห็นไหมคือนี่คือจรรยาบรรณของสื่อ
ถูกนะคะ
ต้องนำเสนอสิ่งที่มัน มีความเป็นจริง
มีพื้นฐานของข้อเท็จจริงอยู่ด้วยอ่ะ
แต่คุณน้องขาแต่คนเราบางทีมันก็ผิดพลาดกันได้ถ้าคุณขอโทษเนี่ย
ใช่ ใช่ทุกอย่างก็โอเคจบสังคมให้อภัยออกมาชี้แจงสิว่ามันผิดยังไง
คุณก็ไปขอโทษท่าตาจัดเขาซะคุณก็ไปขอโทษแต่ทุกวันนี้ยังไม่ยอมขอโทษใครเลย
ถูก ใช่ จริงค่ะคุณพี่ค่ะคือดิฉันอยากจะบอกนะคะไม่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจโพสนะอย่างน้อยเนี่ยมันมีผลกระทบต่อไองานด้านสื่อสารมวลชนของคุณแล้วแหละจริงๆอย่างน้อยเนี่ยคนดูอย่างดิฉันเนี่ยมันเอะใจแล้วแหละเวลาเขาจะนำเสนอเรื่องราวอะไรเนี่ย จริงปะวะอย่างเงี้ย
คืออย่างพงอย่างพี่เนี่ยพี่เป็นเสื้อแดงตอนแรกน้องก็ไม่
ใช่ค่ะ
ใช่แดงแจ๊ด
คือกลางๆแล้วก็โอเคแล้วก็มีการรับรู้ข่าวตามผิวเผินเพราะเราดูแต่ฟรีทีวีไง
กัน แล้วคือคุณพี่มาเนี่ยคุณพี่เคยบังคับคุณน้องไหมว่าจะต้องพูดแบบนี้
ไม่ค่ะแล้วคือเหมือนพอคุณน้องเริ่มมาทำงานที่นี่เนี่ยมันเหมือนเราเริ่มรู้เรื่อยๆไงเริ่มพอเหมือนพอเรามาทำงานด้านนี้เนี่ยเราจะต้องมีการหาข้อมูลเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าโอเคข่าวมันเป็นยังไงใช
มันเรื่องมันเป็นยังไงมันปีอะไรมันเป็นยังไงมายังไง
่ ถูกเหตุการณ์ต้นตอมันคืออะไรไงเพื่อที่ได้จะมาทำข่าวแล้วก็มีการมาเรียบเรียงข้อมูลแล้วก็มาออกยิ่งมาจัดรายการแบบนี้มันต้องมีการเตรียมกันก่อนนะว่าจะพูดอะไรกันข้อมูลวันนี้มีอะไรบ้าง
คุณเนาะ แล้วยิ่งรายการอย่างเราเนี่ยนะคะที่สารแหนขนาดนี้คือพูดเรื่องการเมืองคนรายการคนอื่นเขาพูดเรื่องเครียดเครียดของเราเนี่ยพูดให้มันสนุกสนานยิ่งยากขึ้นไปอีก
ถูกค่ะ ใช่ ถูกนะคะเพราะว่าการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสนุกนะคุณพี่
แล้วมาทำคือมาทำเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายเนี่ย
เอาให้เป็นเรื่องบันเทิงไปให้มันสามารถฟังได้ง่ายเนี่ย
มันยากนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องมีข้อมูล
ถูกนะคะ ใช่จริงๆ
เพราะฉันเลยลืมแล้วฉันจะพูดอะไรเพราะเธอนี่แหละ
ไม่เกี่ยวนะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะคุณพี่ถามคุณน้องเอง
ฉันเลยลืมเลยว่าฉันจะพูดเรื่องอะไรต่อไปเนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
น้ำขิงไหมคะคุณพี่
ฉันลืมจริงๆ
ทีมงานค่ะขอน้ำขิงให้คุณพี่บนไดสักถ้วยนะคะจริงๆกินปลาเยอะคุณพี่ค่ะ
ได้แล้วมันมีเรื่องอะไรจะพูดอีกคุณน้อง
ก็เรื่องข้าวไปแล้วค่ะ
เพราะเรื่องข้าว
เรื่องข้าว
เรื่องค่ะคุณน้องค่ะพูดถึงเรื่องข้าวก็นางมัลลี่ค่ะคุณมาริกาเมื่อวานนี้จะเป็นแบบข้าวหน้ามีเห็นท่าหล่อนไหมคะ
ใช่ค่ะพี่ ค่ะ ข้าวเน่าจ้ะ ข้าวเหม็นเหม็นเหม็นค่ะ
คุณน้องค่ะเฮ้ยทำไมข้าวเน่ามันเป็นเน่าแต่อยู่แต่ภาคใต้คะ
ค่ะ ถูกนะคะเหมือนจงใจเน่าหรือเปล่า ข้าวสต๊อกของเขาเองหรือเปล่า
คุณน้องคือถ้าข้าวเน่าเนี่ย
มันต้องเน่าทั่วประเทศหรือเปล่า
แล้วข้าวมันจุถุงเนี่ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับรัฐบาล
ถูกนะคะมันเป็นของบริษัทหรือเปล่าพี่มันไม่เกี่ยวไม่ใช่
แล้วทำไมมันจะต้องไปเน่าอยู่ที่ภาคใต้แล้วข้าวเน่าเนี่ยแค่คุณฉีดน้ำลงไปในถุงเนี่ยมันก็เน่าแล้วคุณทำหรือเปล่า
พี่ ใช่จริง ถูกค่ะ คือ เออใช่แค่คุณทำให้มันชื้นอ่ะเออจริงๆมันก็เน่าได้แล้วนะ
แล้วทำไมที่อื่นมันไม่เน่าอ่ะ
โอ้ใช่คุณพี่คุณน้องไม่เห็นทางภาคอีสานภาคเหนือภาคเหนือไม่เห็นจะมาร้องเรียนว่าข้าวเน่าไม่มีแต่นี่โอออกมาใหญ่เลยภาคใต้ได้ข้าวเน่าอะไรในถุงยังชีพใช่ไหมคุณพี่สักอย่าง
แล้วก็ใครเป็นคนแจกคะ
อ๋อถูกค่ะใช่ค่ะ
ก็คนของพรรคพวกคุณน่ะอบตอบตอะไรก็คนของคุณทั้งนั้นน่ะ
คุณไม่ไปถามเขาเหรอว่าเขาเอาข้าวสมัยไหนมาแจกหรือว่างบประมาณที่คุณให้ไปหรือว่าอะไรเนี่ยเขาเอาไปซื้ออะไรถึงมันได้ข้าวเน่ามา
ดูแลยังไง
คุณมีการจัดสรรยังไงหรือเปล่าอยู่ดีมันย้อนให้รัฐบาลแบบนี้เนี่ยนะ
คือคุณน้องถ้ามันจะเน่าเนี่ยมันต้องโอ้โหมันต้องเน่าไปหมด
เน่าหมดเพราะว่าเขาไม่ได้เจาะจงว่าแจกแค่ภาคใต้ดิเขาแจกทั่วประเทศไม่ใช่เหรอคุณพี่
คือแต่มันเน่าขึ้นมามันเน่าอยู่ตรงนั้นน่ะเน่าที่ภาคใต้อ่ะ
แล้วคือถ้าเกิดมันเน่าจริงๆขึ้นมาเนี่ยภาคอื่นมันก็ต้องออกมาร้องเรียนใช่ไหมคุณพี่แล้วคือทำไมมันถึงเพิ่งเน่าล่ะ ใช่ไหมคุณพี่
พอพูดถึงเรื่องข้าวอีกค่ะคุณน้องขาคุณคืออย่างที่พวกสลิ่มเนี่ยเขาชอบยกตัวเองว่าเป็นคนมีการศึกษา
ค่ะ ปัญญาชน
เป็นคุณน้องเวลาถ้ามี forward mail หรือมีไลน์อะไรส่งมาคุณน้องเชื่อทันทีไหม
ค่ะ ยังคือต้องอ่านก่อนน่ะต้องอ่านก่อนแล้วคือต้องคืออย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดดิฉันไม่รู้จะไปหาข้อมูลมันต้องชั่งใจที่ตัวเราเองก่อนน่ะ
คุณน้องเดี๋ยวนี้ถ้าคุณน้องเล่น
อินเทอร์เน็ตอ่ะ
อินเทอร์เน็ตเนี่ยคุณน้องรู้จักพี่กูไหม
โอ้รู้จักค่ะคุณพี่
พี่ Google อะค่ะ
ใช่ค่ะอยากรู้พิมพ์ไปค่ะพี่กูเกิลเขาจะขึ้นมาให้หมดเลยแล้วก็คุณก็เลือกอ่านได้เลยนะ
ข้อมูล แล้วคือคุณน้องค่ะคุณน้องรู้จักคุณวรกรจติกาวนิชไหมคะ
อ๋อรู้จักค่ะ
คือก็คือผัวของคุณก็ผัวของคุณวรกรก็เป็นอดีตเป็นตอนนี้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเงา
ค่ะ เงาค่ะ
ซึ่งเป็นคนเริ่มจุดประเด็นเรื่องการอะไรนะโกขาดทุน
ค่ะ อืม
260,000 ล้านเรื่องโครงการจำนำข้าววันนี้คุณวรกรโพสต์วันก่อนค่ะคุณวรกรโพสต์
ใช่ ค่ะทำไมคุณพี่
บอกว่าต้องซาวข้าวหลายทีเพราะหลอน
เอา
เวลาจะหุงข้าวต้องคืออย่างนี้ก็คือตัวเองเป็นภรรยาของนักการเมืองระดับชาติแทนที่จะพูดประคับประคอง
เออ ค่ะ ค่ะ ใช่ เออไม่กลับมาตอกย้ำซ้ำเติมให้มันแย่ลงไปอีก
ทางที่มันเรื่องเนี่ยมันไม่มีความจริงมันไม่มีมูลอะไรเลย
ถูก ใช่คือไอ้เรื่องที่ซาวข้าวหลายทีเนี่ยทำไมเหรอคือมันผิดแปลกยังไง
คือหลอน
คือ อ๋อมันต้องการที่จะออกโอ้เหมือนแบบไว้วางใจไม่ได้คือต้องเลยต้องซาวหลายที
นี่คุณวรกร
เออจะไม่กินก็ไม่ได้เนาะโอ้ยน่าสงสาร
นี่ถ้าคุณวรกรขาถ้าคุณวรกรกลัวที่จะรับประทานข้าวเนี่ยนะคะน้องมะแดงแนะนำนะคะหญ้าค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะสนามหลวงมีเต็มนะคะแต่ต้องรีบไปหน่อยนะไม่รู้เขากินกันหมดหรือยังนะพี่
ก็คือคุณน้องคือตัวเองอ่ะเป็นภรรยาของอดีตรองนายกรัฐมนตรีมันไม่ใช่อย่างน้องนัทพูดมันก็เชื่อคนเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
ใช่ เออ ใช่ โอ้ อ๋อแต่อันนี้คือคุณคืออย่างน้อยเนี่ยมันก็ต้องมีคนเชื่อบ้างแหละจริง
ใช่ไหม แล้วนี่ไม่เป็นเรื่องสำคัญ
เชื่อขับอ่ะเออดีคุณพี่
มันกระทบต่อประชาชนจำนวนมาก
อืม ใช่
แล้วเกิดว่าเกิดจากจับพลัดจับผลูคุณจะต้องมาเป็นภรรยาของนายกรัฐมนตรีเนี่ยแล้วคุณใช้คำพูดของคุณไปทำร้ายคนซึ่งอยู่ในวงการข้าวเนี่ย
เออ อืม ใช่
20-30 ล้านคน
ถูกแล้วคือแบบนี้เนี่ยคือมันไม่ได้เสียหายมันเสียหายทางด้านของ
ชื่อเสียง
ในเรื่องชื่อเสียงแล้วก็จิตใจด้วยนะคุณพี่
คุณน้องขาและระดับชาติคุณวรกรขาเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องแค่ว่าจะเอาชนะกันทางการเมืองแต่มันเป็นเรื่องความเป็นอยู่ความเป็นอยู่และชื่อเสียงของประเทศชาติคุณวรกร
อืม ใช่ ค่ะ
อย่าทำลายประเทศชาติไปมากกว่านี้เลย
คืออยากจะบอกนะคะบางทีเนี่ยคุณก็เล่นเกมการเมืองเกินไปคือคุณเล่นเหมือนแบบโอ้โหปิดหูปิดตาเล่นอะคือขอให้ได้ทำทุกวิถีทางอะไม่ได้เล่นก็เอาได้กลอะจริงๆมันน่าเกลียดเกินไปนะคะที่คุณพี่บอกเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันน่าจะช่วยกันที่ประคับประคองกันหรือเปล่าแต่นี่ไม่นะออกมาตอกย้ำซ้ำเติมนะทำให้แบบโอ้โหบางคนเนี่ย
มาก คือมันอย่างนี้มันน่าเกลียดอะคุณน้อง แล้วเรื่องเนี่ยมันไม่จริงคุณน้องถ้าเกิดว่ารัฐบาลเนี่ยมันโอ้โหมันทำชั่วจริงๆเนี่ยคุณเอามาพูดเนี่ยดีถูกแต่มันไม่มีความจริงเลย
ใช่ เออ อืม อืม ใช่ถูกนะคะในเรื่องของการตรวจสอบเนี่ยรัฐบาลยินดีด้วยซ้ำนะที่จะให้คุณไปตรวจสอบแต่นี่คุณไม่มีการตรวจสอบเลยด้วยซ้ำอ่ะ
ก็เหมือนนางสุภา
ใช่
ออกมาบอกว่าอะไรนะทุจริตทุกขั้นตอนพอรัฐบาลถาม
ใช่ ถูก อยู่ไหนถ้าเกิดมีก็เอาตัวเลขมาสิแค่พูดว่าอาจจะ คุณใช้คำว่าอาจจะ
คือถ้ามันเป็นพวก ไอ้ข้าราชการปกติมันก็ไม่มีใครคุณเป็นรองปลัดกระทรวง
โอเค ถูก ใช่ก็ขอชอคุณพี่เขาเขาเป็นอย่างนั้นน่ะเขาออกมาพูดขนาดนี้คนมันต้องเชื่อไปแล้วครึ่งนึงว่าโอ้ยขนาดนี้ออกมาพูดมันต้องมีแน่
แต่มาว่าพอถามจริงๆซักไซไล่เรียงกันจริงๆไม่มีพยานหลักฐาน
ถูกค่ะแล้วคือแบบนี้เนี่ยโอ้บางคนมันเชื่อไปแล้วอะไรอย่างนี้คือทำยังไงอ่ะคุณมีการออกมาแก้ต่างหรือว่าแก้ไขคำพูดของคุณได้ยังไงบ้าง
แล้วคนแบบนี้เหรอเป็นคนดี
นั่นน่ะสิคุณพี่ จริงๆ
คนแบบคุณวรกรเนี่ยซึ่งมันไม่มีข้าวเนี่ยมันไม่ได้มีสารพิษแต่ออกมาพูดว่าต้องซาวข้าว
โอ้เพราะหลอนเพราะกลัวเพราะนี่นั่งวิตกจริตอะไรอย่างนี้
จะมาบอกว่าเราคิดไปเองก็ไม่ได้เพราะคุณเป็นคนมีชื่อเสียง
ใช่คุณเป็นคนมาพูดอ่ะ
คุณเป็นภรรยาของอดีตรองนายกรัฐมนตรีแล้วคุณมาพูดจากระทบกระเทียบกับคนซึ่งอ่ยู่ในอุตสาหกรรมข้าวแบบกุเรื่องขึ้นมาเราไม่ได้ตีความไปเองแต่เราฟังเราอ่านและเราก็คิดได้
ใช ใช่แล้วคุณพี่อย่างที่เขาโพสต์กันอะโซเชียลอะโอ้โหมันแชร์ไวจะตาย จริงๆนะคุณพี่แป๊บเดียวอะ
แล้วยิ่งสลิ่มมันยิ่งโง่ๆด้วยนะ
ใช่นะคะเขาก็เชื่อกันไปอะคุณพี่นะ
คุณน้องค่ะเดี๋ยววันนี้วันอาทิตย์เนี่ยนะคะรายการของเราเนี่ยนะคะออกตรงอากาศกับอีพวกสลิ่ม
ค่ะ
V for Thailand
อ๋อ วีฟอร์ไทยแลนด์พอดีนะ
ตอนนี้เขาจะไปชุมนุมใหญ่กันนะคะ
คะที่ลานพระบรมรูปนะคะ
นี่เราก็ช่วยนะคะอย่าลืมไปชุมนุมใหญ่นะคะให้ม็อบมันมากกว่า100
ถูกค่ะ จริงนะคะ
คนหน่อยค่ะ
นะคะเอาภาวนานะคะให้อยู่เกิน3 โมงเย็นนะคะอย่าเพิ่งรีบไปก่อนนะคะรู้ไหมคะล่มเริ่มออกไปนะคะอย่ามาอ้างว่าฝนตกแล้วกระจัดกระจายไม่เอานะคะ
ค่ะ
เหตุผลนี้ฟังเบื่อแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะเดี๋ยวจะมาพูดกันว่าการชุมนุมของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคุณพี่นะ
อาค่ะคุณน้องค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะติดตามกันได้นะคะเสาร์อาทิตย์นะคะเวลาทุ่มกว่าๆนะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ